สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ในchannel ของต้นยูสคาร์เกรดเอทุกท่านด้วย วันนี้เราอยู่กันที่โกดัง สาม เหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีอัปเดตรถเข้าใหม่นะฮะอีกหนึ่งคันนะฮะของค่าย Toyota นั่นคือเจ้า Toyota Fortuner รถใช้งานน้อยเลขไมล์ แปดหมื่นกว่าโลนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ วันนี้มาอัปเดตเดี่ยวๆอีกหนึ่งคัน ถ้าใครกำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะฮะสภาพเกรด A นะฮะเป็นรถมือสองสภาพเกรด A จากหน่วยงานธนาคารออมสิน วันนี้มีเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะครับไมล์แปดหมื่นกว่าโลนะครับอยู่ตรงหน้าผมนี้เลยนะครับเป็น Toyota Fortuner สองจุด สี่ วี นะฮะสภาพแรกเข้า ต้องบอกว่าสดจริงๆนะฮะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดแต่อย่างใดเลยนะครับวันนี้มารีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะลูกค้าบางท่านบอกว่าคุณต้นขอคันที่ไมล์น้อยๆหน่อย วันนี้ก็เลยมาอัปเดตรีวิวอีกหนึ่งคัน ต้องบอกเลยว่าคันนี้ใครเร็วใครได้นะครับเลขไมล์แปดหมื่นกิโลราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท Toyota Fortuner นะครับปี สองพันสิบหก เป็นรุ่น สองจุด สี่ วี ขับ สอง เชื้อเพลิงดีเซล รถจากหน่วยงานนะฮะใช้งานน้อยประวัติเข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะนะครับวันนี้มาอัปเดตให้อีกหนึ่งคันนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะก็เป็นโฉมปี สองพันสิบหก เลยนะฮะดิสเบรกหน้าดัมหลังนะครับแล้วก็ชุดไฟเป็นระบบ bi-beam แอล อี ดี ด้านหน้านะครับมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมไฟสปอตไลท์มาครบเลย ทะเบียนนี้เลยนะครับ สี่ กว หกสามเจ็ดเก้า เลขไมล์แปดหมื่นกิโลนะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถสภาพสดๆเดิมๆก่อนล้างนะครับมารีวิวอัปเดตเบื้องต้นกันก่อนนะครับ นี่เลยครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีวันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะวันนี้วันที่หนึ่งช่วงประมาณเที่ยงนะฮะวันนี้วันที่หนึ่งนะครับช่วงประมาณเที่ยงวันอังคารนะฮะผมก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเช่นเคยนะฮะเราอยู่ที่บริเวณ area ของจุดสต็อกรถนั่นคือโกดังสามนั่นเองนะฮะของทางบริษัทนะฮะมีรถมากมายหลายคันเลยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้ามาเยอะมากแล้วก็ขายดีมากนะฮะติดจองกันไปไวมากนะครับโดยเฉพาะรถครอบครัวรุ่น Isuzu Mu X และก็ Toyota Fortuner นะครับนี่ครับบริเวณพื้นที่นะบรรยากาศนะโกดังสามด้านหลังสุดนะของทางบริษัทเพชรยนต์ตอนนี้ด้านหน้าเนี่ยสต็อกรถเราเยอะมากเราจอดไม่หมดนะฮะเราก็เลยมาเก็บสต็อกรถไว้ที่โกดังสามตอนนี้ก็ทยอยปรับสภาพไปหลายคันแล้วก็ติดจองไปหลายคันแล้วด้วยนะครับรวมถึงคันนี้นะฮะหกสามเจ็ดเก้าคันนี้นะฮะหกสามเจ็ดเก้าคันนี้ที่เข้ามาใหม่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์แปดหมื่นกิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์ของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้กันนะดูโครงสร้างรอบคันกันก่อนก่อนปรับสภาพก่อนเก็บงานนะฮะรีวิวแบบสดๆให้เห็นกันก่อนนะฮะนี่ครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังเลือกหารถมือสองนะฮะคุณภาพเกรด A นะฮะเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน โดยเฉพาะ Toyota Fortuner แล้วนะฮะรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะฮะเป็นแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ราคาดีนะฮะราคาขายต่อก็ดีนะฮะการดูแลรักษา maintenance ไม่มีปัญหาไม่ยุ่งยากจุกจิกนะเรื่องของการ maintenance ก็ safe safe ด้วยนะฮะเหมาะกับเมืองไทยบ้านเรานะครับ นี่ครับตัวล้อเดิมๆเลยนะฮะล้อแม็กเดิมๆนะครับดิสเบรกหน้าดัมหลังนะครับมาพร้อมยางกู๊ดเยียร์ นะครับคันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมดูปียางคันนี้ให้ก่อนนะฮะว่าคันนี้ปีอะไรนี่ครับ ตัวยางคันนี้นะฮะลูกค้าได้ยางใหม่ด้วยนะฮะสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือรถตีเดิมๆนะยังไม่ได้ล้างลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแน่นอนนะครับผมคันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นเลยยางกุดเยียร์นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด โครงสร้างเดิมนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะฮะ เป็นรถจากหน่วยงานนะฮะย้ำว่าเป็นรถจากหน่วยงานนะครับประวัติเข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะ นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจเลยว่าได้รถคันนี้ไปนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนโครงสร้างเดิมนะฮะโครงสร้างเดิมมีเก็บงานบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานปกติทั่วไปของรถมือสองนะฮะ แต่ย้ำเลยไม่มีการชนหนัก พลิกคว่ำหรือกลับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะล้อยางอะไหล่ด้านล่างอยู่ครบนะครับ นี่ครับ ล้ออะไหล่อยู่ครบเลยนะฮะอันนี้รถเดิมๆนะที่ยังไม่ได้ล้างนะครับตัวไฟท้ายเดิมๆเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะครับผมสวยงามไฟท้ายเดิมนะครับไม่มีแตก นะครับไม่มีร้าว นะฟอนต์ต่างๆอยู่ครบกล้องมองหลังนะครับ เพียงแต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ เนี่ย ไฟท้ายเดิมซ้ายขวาเดิมนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวด้านบนนะฮะมีสปอยเลอร์แล้วก็ตัวรับสัญญาณเป็นแบบครีบฉลาม shark fin นี่ครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกันหน่อยคันนี้ประตูท้ายเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับเปิดไฟฟ้า นี่นะครับ รายละเอียดด้านในก็โครงสร้างเดิมเหมือนกันมาพร้อมเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง นะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับเบาะแถวที่สามก็สามารถพับเก็บและแขวนข้างได้แบบนี้ นี่ครับ มีตัวปิดตัวเหล็กตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับตัวปิดตัวล็อกเบาะ นะที่เป็นเหล็กตรงนี้นะเพื่อความสวยงามปิดให้เรียบร้อยนะฮะ พรมเดิมนะสักหลาดเดิมแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในก็เดิมๆเหมือนกัน ระบบแอร์ราวสามตอนนะครับออโต้สองตอนตอนหน้าและตอนกลางนะครับเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะฮะ นี่ครับตรงนี้สามารถพับเก็บและแขวนข้างได้เวลาจะกางใช้ก็กางตรงนี้ออกเวลาไม่ได้ใช้ก็พับไป แบบนี้นะฮะเพื่อความเรียบร้อยความสวยงามนี่ครับ นี่นะครับ หัวน็อตนะฮะฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจนี่ครับน็อตเดิมไม่มีขยับ นะฮะฝาท้ายเดิมนะครับผมไม่เคยมีการถอดเคมสีนะครับฝาท้ายเดิมๆเลย นี่ครับรายละเอียดสวยเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่ติดมากับรถไม่ว่าจะเป็นถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงอยู่ครบนะฮะด้านซ้าย บริเวณซ้ายหลังนะฮะตรงนี้เป็นช่องเก็บ อุปกรณ์นะครับ นี่ครับ สวยเดิมนะครับ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาป้ายแดงคันนี้ก็อยู่ประมาณล้านสี่โดยประมาณนะฮะ วันนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์ แปดหมื่น กว่าโล นะใครสนใจก็รีบจองไว้เลยคันนี้นะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ ล้อเดิมนะฮะล้อเดิมไม่มีรอยเบียดรอยครูดฟุตบาทนะฮะยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่เส้นนะฮะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะซีรีส์ยางก็ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ดิสเบรกหน้าดัมหลัง นะบันไดข้างเดิมนะฮะยังไม่ได้ล้าง นะครับ นี่ครับ รีวิวกันแบบสดๆเลยนะฮะรถที่ยังไม่ได้ล้างนี่แหละดีแล้ว นะครับลูกค้าจะได้เห็นตัวรถจริงๆนี่นะครับตัวเบาะภายในนะฮะสวยโครงสร้างภายในสวยคอนโซลสวย นี่คือคอนโซลด้านในนะครับคอนโซลด้านใน นี่คือตัวเบาะเดิมของเขานะครับก่อนปรับสภาพนะฮะ เบาะเดิมๆก่อนปรับสภาพ นะฮะเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับคอนโซลเกียร์เป็นลายไม้นะครับผมนี่ครับ สามารถเลือกการขับขี่ได้นะฮะ Eco ก็ได้ Power ก็ได้นะฮะมีการมีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะฮะนี่ครับ Eco Mode Power Mode นะครับ คอนโซลเกียร์สวยนะฮะเป็นลายไม้นะครับ เกียร์อัตโนมัติหก speed นะฮะมีที่วางแก้วให้ด้วยแบบ Soft Touch นะครับที่วางแก้วสองจุด แล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับผมเป็นแอร์ออโต้แล้วก็ด้านล่างจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตัว Power Outlet แล้วก็ตัวปุ่ม นะสำหรับตัวกด กันลื่นไถลนะครับผมระบบ Air Auto นะฮะ หน้าจอ ดี วี ดี มาพร้อมกล้องมองหลังและระบบนำทาง Navigator นะฮะ คอนโซลด้านซ้ายนะฮะเกะด้านหน้าเป็นสองตอนตอนบนกดตรงนี้ไปนะฮะจะเด้งขึ้นมา อันนี้สำหรับใส่ตัวเครื่องดื่มก็ได้ นะครับเป็นตัว cool box นะครับด้านบนตรงนี้นะฮะ ก็จะมีช่องแอร์ตรงนี้นะครับ เปิดช่องแอร์นะฮะให้ช่องแอร์ไหลผ่านเข้ามาด้านในว่าเราแช่เครื่องดื่มเราใส่เครื่องดื่มใส่น้ำใส่อะไรก็ มันจะเย็นขึ้นทานอร่อยขึ้นส่วนด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะเก็บเอกสารต่างๆนะก็เป็น soft touch แบบนี้นะฮะ เก็บพวกเครื่องมือ สมุดคู่มือต่างๆนะฮะเอกสารต่างๆพวกนี้นะฮะอยู่ครบเลยสมุดคู่มือ แล้วก็ตัวนี่ครับ ซองหนังนะครับ ซองหนัง ร้อยนะครับ ตัวเบาะเดิมๆแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะฮะเจ็ดจุดนะครับถุงลมนิรภัยเจ็ดจุด คู่หน้านะครับคู่หลังใต้เข่าแล้วก็ม่านซ้ายและขวา นะครับ สวยงามนะครับกระจกออโต้ทุกบานนะครับสี่บานออโต้หมดเลย นะครับออโต้ทุกบานเลยนะครับเป็นออโต้นะครับกระจกออโต้ทุกบาน เอาละครับมาดูฝั่งผู้โดยสาร ด้านหลังกันต่อ นี่ครับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังตัวเบาะนะฮะเดิมๆเหมือนกันนะฮะเบาะเดิม นี่ครับตัวเบาะเดิมๆเลยนะครับ สมบูรณ์นะครับผมโครงสร้างภายในภายนอกสมบูรณ์นะฮะ รอปรับสภาพอีกหน่อยก็สวยงามมากๆสำหรับคันนี้ แต่ที่สำคัญนะฮะใช้งานน้อยนะครับ แปดหมื่น กว่าโลเองนะครับ นี่ครับคอนโซลด้านหน้าถ้ามองจากผู้โดยสารด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่นะฮะด้านซ้ายนะครับ บริเวณพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับผม ตัวพวงมาลัยสวยเนียนนะครับผมนี่ครับพวงมาลัยสวยเนียนเลย เป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะฮะ มีอิเล็กทรอนิกส์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวเขาเรียก Paddle Shift นะฮะมี Paddle Shift ให้ด้วยซ้ายและขวา นี่ครับ Paddle Shift ซ้ายและขวานะฮะ นี่ครับ ซ้ายและขวานะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังนะครับ เบรกมือนะฮะเป็นแบบ manual หุ้มหนัง นะครับปลอกเบรกมือหุ้มหนังนะครับ ไฟส่องเก๋งเป็น แอล อี ดี นะครับผมนี่ครับ สวยงาม หลังคาสวยนะครับตัวเบาะสวยเนียนเลยนะฮะ เบาะฝั่งคนขับด้านหลังนะครับ ก็มีที่แขวนตรงนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงสี่กิโลกรัมนะฮะตรงนี้เอาไว้แขวน สัมภาระต่างๆนี่ฮะ มีตัว power outlet ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัว ตรงนี้นะฮะสามารถเสียบชาร์จ iPad Notebook ได้เลยด้านล่างนะฮะตรงนี้ มีปลั๊กเสียบนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ Toyota Fortuner รุ่น สองจุดสี่ วี ขับสองปี สองพันสิบหก เลขไมล์ แปดหมื่น กว่าโลนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถดูเลขไมล์หน้าปัดเรือนไมล์ดูระบบแอร์กันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้ดูองค์ประกอบโดยรวมก่อนนะครับ นี่ฮะ สวยนะครับคันนี้นะฮะน่าใช้งานนะครับ สวยน่าใช้งานนะครับคันนี้ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ นี่ครับรถสวยๆคุณภาพเกรด เอ อีกหนึ่งคันนะฮะที่อยากจะนำเสนอ เอาไว้เป็นช่องทางในการตัดสินใจเลือกซื้อรถมือสองนะฮะ ถ้าใครกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะถ้าใครที่อยากได้ Toyota Fortuner เอาไว้ใช้งานนะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าในเรื่องของตัวราคานะครับแล้วก็ในอนาคตราคาขายต่อนะฮะเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนรุ่นราคาก็ยังดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับผมแล้วก็เรื่องของการ maintenance ดูแลรักษาไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์เกียร์ระบบแอร์ต่างๆระบบไฟต่างๆนะฮะไร้ปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับผมแล้วก็เวลาเข้าศูนย์เรื่องของการ maintenance ราคา safe safe สบายกระเป๋านะครับ ก็เป็นรถตลาดนะครับรถตลาดที่ได้รับความนิยมราคาก็ยังดีอยู่สำหรับ Toyota Fortuner นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นหลังๆก่อนหน้านี้นะฮะรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นโฉมแชมป์โฉมไฟหยักหน้ายักษ์หรือตัวแรกเริ่มต้นเนี่ยลูกค้าถามมาเยอะมากนะฮะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับราคาขายต่อก็ดีนะครับ และที่สำคัญนะฮะคุณภาพคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามคัดเกรด A เหมือนกัน นะใครสนใจรีบโทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ นี่ครับประตูด้านหลังไฟฟ้านะครับปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ ดูแผงประตูด้านหลังนะฮะสวยเนียน นี่ครับ แผงประตูสวยเนียนนะฮะไม่มีรอยยกของขึ้นของรอยถลอกปอกเปิกไม่มี นะฮะเดิมๆเลยนะครับคันนี้ก็น่าใช้งานนะฮะราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทที่สำคัญเลขไมล์เนี่ยน้อยนะฮะ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ นี่ครับด้านข้างนะฮะ ตัวล้อนะฮะล้อเดิมทั้งสี่ล้อไม่มีรอยเบียดรอยครูดฟุตบาทเลย นะฮะตัวล้อตัวบันไดข้างเนี่ย ไม่มีเปิดไม่มีงอนะครับผม นี่นะครับบันไดข้างก็เดิมๆเลยนะฮะไม่มีรอยเปิดรอยเบียดรอยครูดฟุตบาทแต่อย่างใดนะฮะ รถเดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับแจ้งลูกค้าตามตรงเลยเรารีวิวกันแบบสดๆนะครับนี่ครับรีวิวแบบสดๆเลย เบาะปรับไฟฟ้าคนขับหนึ่งตัวนะครับผมนี่ครับ ตัวเรื่องของความเรียบร้อยของตัวเบาะต่างๆเราจะขึงให้ตึงแล้วก็ปรับสภาพให้ใหม่นะฮะ นี่ครับ สวยงามนะฮะคันนี้ตัวเบาะถือว่าสวยสมบูรณ์มากนะฮะตัวเบาะ พวงมาลัยสวยเดิมนะฮะเนียนๆเลยมาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะฮะดูบริเวณแผงประตูนะฮะ พวกบริเวณจุดพนักพิงหรือว่าจุดจุดสัมผัสพวกนี้นะฮะเดิมๆนี่ครับริ้วรอยการทะลงถลอกเนี่ยน้อยมากนะฮะ นี่ครับกระจกออโต้ทุกบานเลยเป็นออโต้นะครับทั้งสี่บานนะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันหน่อยว่าคันนี้เลขไมล์ใช้งานไปเท่าเท่าไหร่แล้วมาดูกันครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันว่าใช้งานไปที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ นี่ครับ เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่ครับ ตัวเรือนไมล์โชว์ปกติสมบูรณ์นะครับ นี่ครับเลขไมล์คันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะฮะ แปดหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะฮะ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะฮะ รถปี สองพันสิบหก นะครับผม Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ V ขับสอง เชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ รถจากหน่วยงานใช้งานน้อยเข้าศูนย์ทุกระยะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะฮะ จมน้ำกับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอน ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะ แอร์เย็นนะครับ จอเป็นทัชสกรีนนะครับผม มาพร้อมระบบนำทาง Navigator นะฮะ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ ลองเข้าเกียร์ถอยดูกล้องมองหลังกันนะฮะ นี่ครับ กล้องมองหลังภาพคมชัดชัดเจนนะฮะ ตัว Navigator เราถอดการ์ดเนไปนะฮะ เพราะเดี๋ยวหายนะครับ ถอดการ์ดเนออกไปนะฮะ ตัว เอส ดี card ถอดออกไปนะครับ เดี๋ยววันรับรถเราใส่ให้ใหม่นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับ ไมล์แปดหมื่นหกพันนะฮะคันนี้ ย้ำๆนะฮะว่าไมล์เดิมไม่มีกอไมล์นะครับ ไมล์แปดหมื่นหกพัน ราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ไมล์แปดหมื่นหกพันนะ ใครสนใจต้องรีบเลย ดูพวงมาลัยนะฮะ สวยเนียน Paddle Shift มีให้นะครับ นี่ครับ บวกลบซ้ายและขวามีให้เลยนะฮะ ตัวนี้ นี่ครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะ คันเดียวเท่านั้นนะครับ ไมล์แปดหมื่นหกพัน ราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ รถ Toyota Fortuner รุ่นขายดียอดนิยมเลยนะฮะ รถจากหน่วยงานใช้งานน้อยนะฮะ สภาพโครงสร้างเดิม มารีวิวสดๆ ก่อนปรับสภาพให้ดูกันนะครับผม มีเข้ามาอีกหนึ่งคัน ไมล์น้อยนะครับคันนี้ ใครสนใจรีบนะครับผม แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รีบโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ ด่วนๆเลยนะฮะ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน นี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะ รถยังสวยขนาดนี้นะครับ ถ้าปรับสภาพแล้วนะฮะ ความเรียบร้อยในตัวรถนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอก รวมถึงโครงสร้างรถคันนี้นะฮะ สวยจริงๆนะครับ ย้ำเลยว่าสวยเดิมนะครับ เอาละครับ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจรีบโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะ สายตรงหาผมได้เลยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะ ก็สามารถโอนจองล็อกรถได้เลยนะฮะ เพียง ห้าพัน บาท และเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์นะฮะ เราอนุมัติมาหลายเคสแล้วสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะ ไม่ต้องวิ่งมาวิ่งไปให้ยุ่งยากนะฮะ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลย หรือที่ทำงานเลยทีเดียวนะครับ พอเรื่องผ่านก็เดินทางมารับรถได้ เราปรับสภาพรถไว้รอนะครับ นี่ครับ ตัวเบาะด้านหลังนะฮะ สวยเนียนนะฮะ มีที่วางแก้วที่พักแขนให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ซอฟต์ทัชแบบนี้นะฮะ ระบบแอร์นะครับออโต้สองตอนนะฮะตอนหน้าและตอนกลางตรงนี้ก็เป็นออโต้เหมือนกันนะครับนี่ครับ เพดานสวยนะครับผมเพดานสวย โครงสร้างสมบูรณ์นะฮะปรับสภาพให้อีกนิดนึงก็สวยนะครับคันนี้รับรองไม่แพ้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะราคา save save ไปได้เยอะนะครับจากราคาล้านสามล้านสี่เหลือเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์ แปดหมื่น กว่าโลเองนะฮะ แปดหมื่นหกพัน โลนะรถปี สิบหก ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับผมเฉลี่ยต่อปีแล้วใช้งานไม่เยอะเลยนะครับผมใช้งานน้อยนะครับไมล์วิ่งแค่ แปดหมื่นหกพัน เองนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยๆแบบนี้ติดจองไวมากนะครับ มาไวจองไวนะครับรถสวยๆอยู่ได้ไม่นานนะฮะผมนี่ครับฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของนะฮะสามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก วันนี้ผมมาเปิดรีวิวแบบสดๆรถที่ยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะให้กับลูกค้าที่รับชมกันนะครับ ขวัญใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับผมใครอยากได้นะใครกำลังมองหาอยู่หรือว่ากำลังรอการตัดสินใจอยู่ครับนี้นะฮะดูคลิปนี้แล้วถ้าสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามานะครับย้ำเบอร์โทรกันอีกรอบนะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ปี สิบหก รถจากหน่วยงานใช้งานน้อยนะฮะ ไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะฮะราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะฮะสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนย้ำนะฮะว่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะรถเดิมๆสวยๆนะครับ รีวิวกันแบบสดๆดิบๆเลยนะฮะ ตั้งแต่รถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ล้างกันเลยนะฮะนี่ครับทะเบียนนี้เลยนะครับ สี่ กว หกสามเจ็ดเก้า นะครับย้ำว่าไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะครับตอนนี้นะฮะเหลือคันเดียวแล้วนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะรถสวยไมล์น้อยแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะฮะภาษีก็นู่นเลยนะฮะปีหน้านะครับ หกกุมภาหกหกปีหน้าเลยนะฮะนี่คือภาษีหน้ารถนะฮะ สังเกตได้ว่าตัวรถนี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะฮะเปิดรีวิวกันแบบสดๆเลยนะฮะให้ลูกค้าได้เห็นรถเดิมๆที่สภาพก่อนแรกเข้าก่อนจะทำการปรับสภาพนะฮะให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องให้ดูนะฮะตามมาครับ เอาละครับเรามาเปิดห้องเครื่องนะฮะโชว์ห้องเครื่องกันหน่อยสำหรับคันนี้นะครับเจ้า Toyota Fortuner สี่ กว หกสามเจ็ดเก้า นะฮะรถเข้าใหม่ไมล์น้อย นะฮะไมล์ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพเครื่องนะฮะต้องบอกเลยว่าเครื่องเดิมสดจริงๆนะฮะยังไม่ได้ล้างเลยนะตัวเครื่องนี้เดินเรียบเลยไม่มีสะดุดนะฮะตัวเครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดนะเครื่องเดิมคานหน้าเดิมแน่นอนนะฮะเครื่องเดิมคานหน้าเดิมแน่นอนนะครับนี่ครับ รายละเอียดตัวเครื่องตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะครับผมฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบชัดๆเลยนะฮะนี่รถเดิมๆที่ยังไม่ได้ล้างเลย นี่แหละฮะรีวิวแบบสดๆจริงๆนะฮะ หัวน็อตเดิมนะครับผมหัวน็อตเดิมฝาโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฮะ นี่ครับ แผ่นเพจเดิมๆนะฮะปี สองพันสิบหก นะฮะรายละเอียดตัวเพจเดิมๆเลย นี่นะครับ นี่ครับ January ปี สองพันสิบหก นะครับผมแผ่นเพจเดิมๆสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผม นี่ครับ ก็ขอฝากด้วยสำหรับคันนี้นะฮะถ้าใครชื่นชอบ Toyota Fortuner อยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A ใช้งานน้อยๆนะฮะรถเดิมนะฮะสวยเดิมน็อตไม่ขยับ ไมล์น้อย แปดหมื่นหกพัน โลนะฮะรถเดิมๆสภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างวันนี้มาเสิร์ฟแบบสดๆกันเลยนะฮะโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับเครื่องกับสีมาแต่อย่างใดนะครับผมรถหน่วยงานใช้งานน้อยเลขไมล์เดิมราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะ เดี๋ยวจะมีการปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะฮะสปาให้ใหม่ทั้งตัวห้องผู้โดยสารด้านในตัวเบาะคอนโซลรถนะฮะแล้วก็ตัวห้องเครื่องต่างๆนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คความเรียบร้อยให้สมบูรณ์พร้อมส่งมอบ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้ถ้าปรับสภาพเสร็จแล้วนะไม่แพ้รถใหม่ป้ายแดงเลยฝากไว้ด้วยนะครับผมราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลนะฮะรถปี สิบหก Toyota Fortuner นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมสวยเดิมน็อตไม่ขยับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะจองไวนะฮะมีสิทธิ์ออกรถไวๆนะครับเตรียมเอกสารไว้รอได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถโอนจองได้นะครับ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ส่งฟรีทั่วประเทศเลยอยู่เหนือใต้อีสานออกตกส่งได้หมดนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะฮะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก Toyota Fortuner ไมล์ แปดหมื่นหกพัน ราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วถ้าสนใจคันนี้ให้รีบนิดนึงนะครับรีบหน่อยนะรีบด่วนๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ